สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของ อ่าพ่อเซียนน้อยหลักสิบนะครับ มาพบมาปอกันบรรยากาศช่วงเที่ยงพอดีมาทาเจ้านั่งเจ้าข้ากินข้าวอยู่เออ
ยากเนาะ
เป็นยังค่อยได้มากินข้าวเช้าเที่ยงป่านนี้
มันอย่างไรมันยากว่ายังไงมันยากหรอปะ
มันยาก
อืมยาก
จักสิลงไปปั้นขั้นถอขั้นแท้เกี่ยวหญ้าให้งัว
ยากยัง
เออ
ยากจนว่ารับแล้วจังแล้ว
บ่โอ้ยจังที่ละชี
อืม รับยังมาปลูกเขาอีกอยู่
ครับผม
เพิ่นว่าปลูกกินปลูกได้เพิ่นปลูกใส่ยังปลูกก็ซั่นโอ้ย
นี่แหละ ชีวิตคนเฮามันต้องสู้ต่ออายมันเป็นสั่นเด้ อ่า อันนี้ก็ซ้ำอ้ายซ้ำไส้ผู้หนึ่งหั่นล่ะเนาะก็ที่อ่ารู้จักกันเป็นกรณีพิเศษอยู่
อืม
มื้อนี้ก็ที่มาขอแนวทางให้เก่าแล้วปล่อยให้เกียรติตัวเดียวสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
เบอร์บวกเด้อ
อืมปล่อยให้เกียรติตัวเดียวที่ที่เฮ็ดแนวใดต่อไปให้เฮาบัดนี้เป็นใดใดแนวทางไป
ว่าคันเจ็ดมามันก็สิหาคู่ให้ตัวบัด
ครับ
อืม หาคู่ให้
หาคู่ให้เอาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบ้านนี่เดี๋ยวนี่เด้เราเฮ็ดไว้เจ็ดตัวเดียวโพโวอยู่นี่ไฟนอนบ่หลับสามคืนแล้วคิดน้ำเจ็ดเจ้านี่สิเอาไปใส่ตัวใดแม่นบ่เอาโซ่โซ่ FC นะหลังจากที่มาหาตองวัดอ่าเพิ่นให้เจ็ดตัวเดียว FC ว่าคุยเก่งมากว่าซั่นว่าอ่าโอ้ยก็เว้าไปซั่นละครับ มันคืองานครับพ่อพี่น้องครับ ฝึกมานี่นี่ๆก่อนสิเว้านี่ก็ได้จนปากเฝ้าเพื่อสิเว้านั่นก็ได้ นี่เนาะให้เลขเก็ตตัวเดียวมาเนาะไอ้เนาะ
เออ ให้พุ่นละแต่ละเนินที่แรกพุ่นละจะมาหากันว่าคันอยากมาอยากปล่อยหลาย
ครับผม
เออ เกิดมาหามันส้นมันต่ำกันมันสิจักมาแต่ไส
เหมาะ
เออก็เลยอยากเอาปล่อยไปทำนี้ซะก่อน
เหมาะ
เออมือนี่คือสิอยากได้หมดบ่
โอ้ยอยากได้เบิร์ดแล้วเนาะวันนี้เนาะ
อยากเอออยากได้หมดก็สิให้ตัวนี้
มันจะมันหลายไปนั่นบ่เดยวนี้ที่เอาปิกอัพมาอยู่นี่เดี๋ยวนี้กันหลายปันก็ได้งวดนี้เป็นได้ที่ที่ให้หลายปานใดไอ้
ก็ให้สองคู่สามคู่นี่แหละบ่ให้
ให้สองคู่สามคู่
เออ
งวดวงหนึ่งฟันหางเดียวแตกเนาะเน้นหางเดียวแตกความแปดสามแมันบ่
เออ
งวดนี้เสียเครื่องหางจังมันบ่
เออ
นี่ได้เครื่องหางก็เอิ้นเจ็ดตัวเดียวนี่แหละเครื่องหางฮะนี่ได้แนวเขียนก็ได้เอาผู้ที่เขียนก็ได้เอาว่ามาบัดนี้อ้ายเอ้ยว่าจังไดคิดคิดมักตัวใดงวดนี้คือฝันไปฝันไปเว้าแล้วก็ได้
โอ้ยฟันก็จำบ่ได้ดอกพ่อคำใดคำหนึ่งนี่
ฮะ
ฟันจำบ่ได้
ฝันจำว่าได้
ว่า
ได้รามง่วไว้บ่งวดนี่งวดก่อนนี่หลังจากที่ปล่อยแปดสามเนี่ยฝันว่าได้รามกล้วยหรือรามง่วก่อน
โอ้ ทำกล้วยไว้สามตัว
รามกล้วยไปสามตัว
เออ
โอ้
ว่ามัน
ยครับ
พันกับเขาไล่อยู่หลังที่เนาะแม่นบ่
ครับผมโอ้ย มันก็เข่าทางเข้าเลยแหล้วเนาะฝันได้รามง่วรามกล้วย
นั่งโดนๆคุยกันโดนๆเฮายังบ่ทันได้ไปหน้ามาหลังนี่คือจะได้ใจที่ซื้อมามันสิมาตัวใด
อ่า ครับ ครับผม
อืม
เอาที่ใช่
เอาไหน
เมื่อเรื่องนี่เจ้าฝันจะรามกล้วยอีกซะปล่อยแล้วก็ได้เลขนะ
ลำคุยจะสิ
เออ จามกล้วยไปอีกจ้ะคันบ่ลามกล้วยมันบ่เข่าดิลามกล้วยนี่มันเข่ารถดิ ใจเย็นเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังวิเคราะห์อยู่กะที่มีโค้งสุดท้ายเฮ้ออีกจักรอบสองรอบพุ่นละมาตอกย้ำความฝันเล่า แล้วก็มีมาฟันขาดอ่าโค้งสุดท้ายอีกมือก้อนเลขออกอีกเนาะ
อืม
ฉะนั้นแล้วก็ให้ตามไว้ครับพ่อพี่น้องครับ
เอาว่างห้องซะก่อนไม่ค่อยเขียนค่ะว่างห้องห้องไว้
ใจเย็นนะ
ครับ
ที่ก่อนนั้นมันมาเมียบ่ได้ตั้งหลักอยู่
เมียติเมียยางคือแนวติขนาดนอนก็เมื่อยเมื่อยน้ำฝันอีก
งวดที่มาต่องวดเราให้เขียนมาตัวเดียวนะครับเดี๋ยวก็ทารุ่นเบิ่งครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ใส่อ่าความเงียบให้เพิ่นวิเคราะห์สองเพิ่นบ่ใครมีเวลาได้วิเคราะห์ปานใดดอกเออเวลามาเพิ่นก็ค่อยมาวิเคราะห์ให้คันเฮาบ่มาก็บ่ได้แนวทางไปฝาก FC เออคันที่มาก็ลางเทื่อก็มาบ่พอเพิ่นที่จริงแล้วผมผมมาหลายรอบเลยเด้
เอาแล้วเราบอก แล้วเราบอก
แล้วเลยดิแล้วเลยดิ
แล้วล่ะบ่นี่
เอาแล้วไว้แค่สัก
แน่ นี่เฮ็ดง่ายแท้หรือเฮ็ดไว้แล้ว
เงินบอกไว้
อืม <coughs> ใช่ล่ะ โอ้ยนั่นโซ่นี่ใจสิขาด เอาแม่นเนี่ยบ่บัดนี้
อืม
สามยังหัน
สามหนึ่งตัวน่ะโอ้ยเขียนเขียนเขียนใส่พี่
เอา แม่นแล้ว
เดี๋ยวเขียนใส่ใบใหญ่ๆในจังสั้นมันจะบ่เห็นหรอเนาะ
เออ เออ
อ้าวได้การระบาดนี่
แปลว่าอิหยังนี่สองอันว่องไวมาทุกอัน
วงเลย
คือวงทั้งสองอันทั้งเลขบนเลขล่างบ่คือจังได
อันนี้อาจจะเป็นลาง
เนี่ยเขาก็บ่ได้เขียน
สามหนึ่งนี่อาจจะเป็นล่าง
เออ
เอาเขียนข้างๆก็ได้หรอก
อืมเอา
ล่างนะ นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เขียนตัวใหญ่ๆไว้แต่โซ่กันก่อน
ตัวหนังสือสีแดงแดง
เจ้ามือแรงนี่อย่าลืมฝันเด้อปล่อยแล้วแต่เก่าเจ้าปล่อยเลขแล้วนี่เจ้ามักที่ฝัน
อืม
วงสอง
มือแรงนี่สิได้ลามงัวลามควายว่าก็เดี๋ยวทะรุ่นกัน
เขียนลูกศรมานี่
คันฝันน่ะก็โทรบอกให้ได้อเด้อ
เออ
เอาเรื่องความฝันสู่ฟังนะอืม
เนี่ยลูกศรขึ้นหน่อยแค่
อัน
อืม
เขียนให้มันเป็นเรื่องรูปลูกศรนี่ไหม
นี่ตัว
เอาเว้าไปนำ
อืมฮะ
อืม อันนี้บนปะเขียนบนปะ
โอ้ยมันบ่มีเมียจิกง่ายๆบ่
อืม
นี่เดี๋ยวเขียนจักหน่อยก่อน FC สิบ่เห็นน่ะอืม
เห็นแล้วละใช่แต่มัน
ฮะผู้ใดก็บันจังแล้วบัดนี้ฮะ
เออเออ
เขียนบนบ่ไอ้
ถึงแล้วนะ
อืม
นะ
เขียนบนบ่ตัว
บ่ต้องเขียนบนเนาะเลขสองหางหนึ่งเขียนจังไดก็เอาเอาถือเนี่ยไอ้เอา
มันยังไงกัน
เอาถือเนี่ยเอาเห็นแล้วเนาะบาทนี้ FC เนาะอ้าวบาทนี้ เปิดเผยออกมาแล้วครับ เปิดเผยออกมาแล้วงวดวันหนึ่งให้แปดสามเม็ดเดียว งวดนี้ฟันให้เจ็ดสองกับสามหนึ่งกระซ้ำเม็ดเดียวละเพราะว่าเจ็ดสองเนี่ยนาสิเป็นบนแมันบ่สามหนึ่งนาสิเป็นล่างกับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวตัวเนาะโอ้ชัดเจนชัดเจนหา อ่าผู้ใดชอบก็จัดขัดกระพานเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ เลขก็มีถือมีผิดเห็นบ่เนาะ FC เอ้ยพ่อแม่พี่น้องของข่อยก็ได้ เห็นบ่ครับคันเห็นบ่ชัดก็บอกนะครับ ผมก็สิเฮ็ดจังไดเหรอคันบ่ชัดก็ได้ตอนนี้กำลังไลฟ์สด อ่าอ่าสวัสดี 569 คนที่กำลังติดตามรับชมทางช่องเซียนน้อยพารวย ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามรับชมตัวเลขแนวทางของบุญพารวยบุญพาโชค หรือว่าทีมงานบุญพารวยนี่แหละอ่าอีกช่องทางหนึ่งบ่ชัดพอเห็นบ่นอพอสิเห็นบ่ครับพอเห็นบ่นอเพราะว่าสัญญาณเน็ตว่าใครดีไปไหนเด้ครับ คนเขียนไม่ค่อยพูด คนถามถามเก่ง อ่า มันก็ต้องสั้นล่ะครับพ่อพี่น้องครับข้าเฮาบ่ถามเพิ่นก็บ่จักคำสิว่า เราเผ็ดตำบักฮงซื่อดิปกติเราเราเก่งคือหยังนี่ดิ
เจ็ดหยังคะว่าซั่น
ฮะ
เจ็ดหยังคะเจ็ดสองบ่แม่
เจ็ดอะไรคะ
โอ้เพิ่นบ่ใครเห็นนี่ดีตัวนี้บ่เห็นเลยจ้า
ซุ่มไก่
ไล่ไปเบิดว่าซั่นโอ้เห็นไดนะฮะอ่ะเอาเขียนไว้เด้อครับ มีเลขหางเดียว อ่า มีเลขเอ้าบ่แม่นมีเลขสองหาง เขียนเอาครับคันบ่เห็นก็ได้ผู้ใดบ่เห็นเพราะว่าผมไล่สดตัวเลขอาจสิบ่ชัดเจนปานใดครับ
ไม่จะเขียนใหม่เลข
มีเจ็ดสองกับสามหนึ่งครับ
รู้กัน
อางวดวันหนึ่งเขาเจ้าถืออ่าผู้ใดอยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำซ่าเพิ่นก็โทรหาเพิ่นโลดผม
ไม่เว้าเอง
เพิ่
สิลง
ล่ะ
นว่าเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เว้า
เบอร์โทร เขียนเบอร์โทรยังไงไว้แน่นี่
เอาเอาเว้าให้เพิ่นแหน่
ฮะ
สำหรับเบอร์
เอา
เขียนอีหยังแอ่เขียนบ่
บัญชี
เว้าเว้าเว้าได้อยู่
เอาบอกเบอร์บัญชีเพิ่น
บอกได้อยู่เดี๋ยวข้อยสิเขียนเบอร์โทรเจ้าไว้ FC เพิ่นสิได้เห็น
ให้บอกเบอร์บัญชีอยู่ในเนี่ยเขาไล่สดอยู่
อ่าเบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าศูนย์
เบอร์
อ่าขอเบอร์โทรแน่จ้าว่าซั่นเอา
เบอร์โทรเนาะ
เออ
ศูนย์หยังก่อน
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
สามสี่
ตัวหนังสือกับบ่ท่อกัน
เออ มันเป็นอะไรถ้าเขียนอย่างเงี้ยมันซ้ำมันอ่านไม่ออก
ศูนย์เก้าศูนย์สองแปดหนึ่งนี่ยังบ่เนี่ย
สามสี่ศูนย์เก้า
สามสี่
สามสี่ศูนย์เก้า
เออ
นะ
มีบอกแล้วล่ะตรงหัวข้อน่ะเซียนน้อยพอ
นี่เด้นี่
เออเซียนน้อยหลักสิบมีบอกแล้วล่ะ
เอา
อ๋อคันอยากได้เลขบัญชีไก่โทรมาหาเพิ่นโลดจ้า
อืม เออบางคนก็เจ้าก็ถามเนาะ
อืม
ครับผม
เท่ากับมันเขียนก็ลืมมันเขียนก็ถ้าว่ามันบ่นั่นก็บอกเออบอกว่าหยังเขาเจ้าเออเออ
บอกเพิ่นโลดลางคนเพิ่นกันมีน้ำจิตน้ำใจเถอะดอก
อืม
คนถือเรียกนี่เขาเจ้า อยากให้ทีนี้อยากให้กำลังใจ
แม่นแม่น
เออเปลี่ยนสั้นเอาจังสั้นตัวนั้นเอาโชว์บันนี้โชว์เอาโชว์ตัวเลขนะครับ จะสรุปตัวเลขทิ้มท้ายไว้เลยนะครับ ในส่วนตัวเลขก็เทียนน้อยหลักสิบงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าเลขวิ่งให้มาวิ่งเจ็ดเด่นเจ็ดตัวเดียวโคโล อ่า น่าจะมาหลักสิบว่าสั่นเพิ่นว่า แต่ว่าจับคู่อ่า ชุดบนเนี่ยจับคู่ไปเจ็ดสองครับ บนจับคู่ไปเจ็ดสองล่างบ่เนี่ยล่างให้สามหนึ่งแต่ว่าซึ่งกับว่าตายโตล่างที่เป็นบนก็เป็นไปได้
เป็นได้
บนก็ที่เป็นล่างก็เป็นไปได้ฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมบนล่างล่างบนเนาะกลับข้อที่ลืมบ่ได้เลยนี่เจ็ดสองนี่กลับบ่
เป็นได้ ครับ
กลับด้วยเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับกับเบิ้งเบิ้งพี่หน้าเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ คืองวดก่อนนี่เนาะเอาบัดที่ว่าว่าเพิ่นว่าบ่เนาะ
เอาเอาเว้าวันนี้จะถึงที่จะเว้าไฟเว้าโดนนะ
คืองวดก่อนนี่คือเลขล่างงวดก่อนนี่ได้สองสี่งวดก่อนนี่ได้สองสี่เลขบนคือเป็นแปดสามกับศูนย์สามร่องไว้เนาะ
โอ้
แล้วกัน
เอาเป็นหยังสองชีคือบ่ลงขนาด
บาทนี้กับกับปล่อยไปชุดนั้นซะก่อน
ครับ
เก่งว่าหารว่าเข่าตามที่คิดนะ
ครับ
บาทนี้มาเข่าที่สองเนาะ
ครับเข้าที่สอง
เข่าที่สองบาทนี้ก็ที่ได้ไปหยังคือบ่ถือที่สองคือบอกเพิ่น
ครับ
กับว่าขั้นกล้าบอกเพราะว่าเพิ่นสัตว์กาว่าสิซื้อเอา
ครับ
เจ้าของเอา เมื่อนั้นรถเจ้าของไปถือส้นดาบ
ครับ
มันเป็นหาสองเลยไปใส่หาสองมาเลยลืมเรียกตัวนั้นเลยเนี่ย
ครับผมโอ้
แต่ว่าตัวมันก็สิมาแนวทางตัวเดียวกันคือว่าตัวนี้เป็นบนตัวนี้เป็นล่างมันสิมาสูตรเก่าอันมาสูตรเก่าคือต่ำสามหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับผม โอ
ต่ำสามหนึ่งวันนี้
้ เอา
เออ ว่ามันเลขงามอีกคือชุดบางหันอยู่
ครับผม เอาชัดเจนชัดตัวสันเนาะ
ถ้าเมื่อเช้าก็ไปเอาแล้วล่ะลอตเตอรี่ไปแล้ว
ครับผม เมียนลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะ
เรียนแล้ว
บ่ฝันบ่ซื้อไว้แล้ว
บ่คันได้ฝันว่าก็ซื้อเมื่อเช้านี่
ก็
โอ้โซ
คิดว่าสิฝันมื้อแรกนี่แมันบ่
โอ้ เป็นหยังคือบ่นอนเว้นฝัน
คือว่าฝันเมื่อแรง
ว่า
ดอกซะ
นอนบ่พอสิได้นอนรถบานแล่นอยู่นี่หูขั้นเนาะอยู่ใกล้ทาง
เนาะ โอ้ยก็เฮียนอยู่ไกลทางเอาให้ เอาจังซี่ก็คันฝันจังไดก็อย่าลืมฝันว่าได้ลามงัวลามกล้วยไว้คือเก่าเนี่ยมันค่อยเข้าจัง
อืมอืมอืม แม่น
เนาะ
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าล่ามไม่ดีบ่ว่าซั่น
บ่
ดีอยู่ว่าซั่น
ลามไว้แล้วไปติ
หมอหนึ่งโทรมาทั้งคนละคนโทรมาคุยกันมาก็รีบเข้าใจกันในบุ
ครับ
เราเลยบอกหยอกว่ามันบ่หลุดบ่ละพี่กล้วยตอกรักแดงมาว่าซั่น
ครับ
แม่นแม่นแม่นไม่ซั่นพอดอกมาแม่นอีดี
แน่แล้วติ เราดึกเอาว่าสั่นบัน
อืมเราก็ถือคือกันเราได้ 20,000ว่าซั่น
เอ อ เออ นั่นเห็นบ่
โอ้เพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกเจ้าของก็พอได้จะซื้อสู้รถน้ำปลาหั่นล่ะ
ครับผม ครับผมเอา
มันซื้อบ่หลาย
ครับผมบ่เป็นหยังว่าจะบอกเลขเถียกสองตัวแตกแสงสองตัวแตก
เออ บอกได้คือ
FC โอนมาให้นี่ห้วย
เออเออเออโอ
ภาษาหยัง้
ย อืม
ใจดีก็ยังนี่ FC ก็ได้เอาเอาสั่นตัว
เออ
กินข้าวแล้วเราก็ดีอยากพักผ่อนเขาก็รบกวนเราเดือดเต็ม
เลข เลขงามอยู่ดอกเนาะ งามอยู่ดีกว่านี่เนาะ
ครับผมงามอยู่ดอกเจ็ดสองกับสามหนึ่งอ่าผู้มักรูดกับรูดเจ็ดไปรูดสั่นตัวเนาะ
อืมเอา
เอารบกวนได้ซ้ำนี่แล้วสั่น
เออเออเออ
ครับผมขอบคุณนายอะไรครับ ครับผมสวัสดีครับ